สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วจ้า กับสบายสไตล์แหม่มค่ะทุกคน วันนี้ภูเก็ตท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูฟ้าภูเก็ต เห็นไหม ดูดิ แดดดีมากเลย เห็นไหมคะ นี่ วันนี้แดดดีแหม่มก็เลยทำหมูแดดเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูหมูแดดเดียวของแหม่มค่ะ กลับกล้องแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือหมูแดดเดียวของแหม่ม ซื้อหมูแดดเดียวมา1โลค่ะ แล้วก็มาทำเป็นหมู ซื้อหมูสดมา1โลก็มาทำเป็นหมูแดดเดียว เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ นี่ นี่ อันนี้แหม่มกลับแล้วนะคะ แหม่มพลิกด้านแล้ว กลับด้านแล้วก็ อันนี้ตากตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มหมาดแล้วค่ะ ตอนนี้แหม่มกลับด้านไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ซีลใส่ถุงค่ะ นี่จะไปใส่ถุงซิป นี่หนึ่ง คุมไว้นะคะ กันแมงวัน นี่อีกถาดหนึ่ง นี่อีกถาดหนึ่ง นี่อีกกระด้งหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน นี่ นี่ นี่ติดมันแบบนี้อร่อย นี่ค่ะ แดดเดียว นี่ค่ะ ทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะทุกคน อร่อยมากเลย นี่ค่ะ วันนี้แดดดีก็เลยทำหมูแดดเดียวค่ะทุกคน แต่วิธีการทำ วิธีการปรุงการทำ แหม่มไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าหรือเป็นคลิปหน้า ถ้าเกิดแหม่มทำอีกแหม่มจะลงคลิปให้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ หมูแดดเดียว เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปซีลใส่ถุงซิปค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่เลย เห็นไหม เห็นไหม หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ 1 ถุง 50 บาท 100 กรัมค่ะ 1 โล 450 แหม่มทำทั้งหมด1กิโลครึ่งนะคะ ซื้อหมูมา1กิโลครึ่ง เดี๋ยวเรามาดอลุ้นกันค่ะว่า1กิโลครึ่งตากแดดแล้วทำเป็นแดดเดียวแล้ว จะเหลือกี่โล แล้วก็จะได้กี่ถุงค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ส่วนถุงเนี่ยแหม่มใช้ขนาด 12 คูณ 20 นี่ 12 คูณ 20 ค่ะ สำหรับใส่ถุงละ 100 กรัม 12 คูณ 20 เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะทุกคนว่าหมู 1 กิโลทำแดดเดียวแล้วจะเหลือกี่ขีด แล้วก็จะได้กี่ถุง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทั้งหมดจะได้กี่ถุงคะทุกคนนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมด9ถุง ส่วนถุงนี้ไม่ถึงขีดค่ะถุงนี้ได้แค่ ไม่ถึงขีดขาดอีก กี่กรัม1อีก2กรัม เอ้ยขาดอีก1อะไรเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ชั่งรวมกันแล้วทั้งหมดจะได้กี่กิโล จากหมู1กิโลครึ่งนะคะทุกคนพอมาทำแดดเดียวเราจะได้เท่าไหร่มาลุ้นกันจ้า 1 2 3 4ได้1กิโลทุกคน1กิโลกับ1กิโลกับอีก50กรัม ทุกคน1กิโล50กรัม หายไปเยอะเลย นี่แหละค่ะเหตุผลทำไมหมูแดดเดียวเขาถึงจะมีราคาสูง เพราะว่าจะมีราคาแพงนิดนึงเพราะว่าเวลาเราทำ1กิโลทุกคนมันก็จะหายไปประมาณ300กรัมประมาณนี้ เนี่ยค่ะหมู1กิโล1กิโลครึ่งเหมือนได้แค่1โลกับอีก50กรัมค่ะทุกคน ก็เท่ากับว่าหายไปทั้งหมด450กรัม ก็หายไปเกือบครึ่งกิโลเลยค่ะ1กิโล450ส่วนถุงนี้1ถุง100กรัม50บาท ทุกขั้นตอนสะอาดแน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่าแหม่มจะใช้ผ้าขาวบางปิดไว้เพื่อกันแมงวันค่ะทุกคน เสร็จจากนี้แล้วก็แหม่มจะเอาไปแช่ช่องฟิตนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มันเสียรสชาติ เวลาเราอยากจะทานก็ออกมาจากช่องฟิต ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ทอดได้เลยค่ะทุกคนและจะไม่เสียรสชาติเลยค่ะ นี่จะทำไปวัดด้วยค่ะ ไปและสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวแหม่มต้องลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย